เมื่อลูกค้าอยากได้ สอง นิ้วสอดจัดให้ค่ะ
จะมา รีวิว ดีแม็ก คันนี้ลูกค้า มาไกลนะมาจากรังสิต ติดตามมาจากในต่อต่อกับ Facebook ก็ด้านหลัง ให้ดูทรงก่อนว่ายางเบอร์อะไร อันนี้เป็นยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด หน้าหลังเลยนะยางเท่ากัน มันจัดทรงเพิ่มคือ มาดัดแหนบ แล้วก็โช้คหนึ่งคู่ โช้คหลังหนึ่งคู่แก้เพลายันแก้เพลากลาง ลูกยางกระแทกตัวยาว ก็คือมีไล่ไล่ระยะลูกยางตัวยาว ไล่ระยะ ไม่ให้ยางมันบาดซุ้มนะเพราะล้อมันปิ่มปิ่มซุ้ม ก็ลองดูแหนบก่อนอันนี้แหนบลูกค้าต้องการให้เราชักแผ่นบรรทุกออกให้ ก็ชักออก แผ่นยาวออกไปหนึ่งแผ่น ให้ดู ประมาณนี้ดันแหนบ ระยะช่วงเด้งก็จะเหลือน้อยหน่อยเพราะว่า เพราะว่าระยะยางจากซุ้มเนี่ยมันอยู่แค่สองสอด ระยะยางกับซุ้มเนี่ยมันอยู่แค่สองสอด สองสอด หลวมๆฝั่งนี้หลวมๆฝั่งนู้นสองสอดพอดีฝั่งซ้ายสองสอดพอดีฝั่งซ้ายสองสอดพอดีเพราะว่ามันมี ค่าถังน้ำมันเพิ่มมานิดนึงอันนี้ด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยก็จะอยู่สามสอดหลวมๆฝั่งนู้นจะอยู่สามสอดฟิตๆก็เหมือนกันฝั่งซ้ายฝั่งถังน้ำมันจะมีค่าเลิกกว่านิดนึงเป็นเรื่องปกตินะ ข้างหน้านี่ลูกค้ามีสตัดอยู่แล้วก็เลยมาปรับปรับเพิ่ม ปรับปรับทรงเพิ่ม ก็ จะประมาณนี้ยางก็จะเป็นไซส์เดียวกับด้านหลัง ก็ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจที่ จะจัดทรง ปรับแต่งช่วงล่าง อ่า walk in เข้ามาได้เลยหรือไม่ก็โทรสอบถามแจ้งอาการเบื้องต้นก่อนว่า สามารถทำได้ไหม คุยเรื่องราคากันก่อนถูกใจก็เข้ามาจะได้ไม่เสียเที่ยวอย่างลูกค้าที่มาไกลอ่ะเกรงใจอยากให้โทรมาก่อน บางอย่างก็ทำให้ไม่ได้บางอย่างก็ทำให้ได้อยากให้โทรมาคุยก่อนบางทีมาไกลๆเสียเที่ยวก็ เกรงใจ คร่าวๆประมาณนี้คันนี้ สนใจเบอร์โทรศูนย์เก้าเก้า สามห้าสี่ เก้าหกสองสอง อ่านั่นแหละก็อย่างที่บอก ทุกคลิป ทุกทุกทุกคนว่าถ้าจะโหลดสเปคแบบนี้ต้องรับรับ กระด้างให้ได้ระดับหนึ่ง ใช่สองสอดสามสอดเนี่ยต้องรับกระด้างให้ได้ เข้ามานี้ลูกค้ารับได้ก็ไม่มีปัญหาจัดให้ได้ตลอด ขอบคุณครับ
奢望什么呀？
เยอะแล้วข้างในยางหายไปเยอะแล้วค่ะ
Francia, Colombia. ¿Y dónde está mi gente? ¿Y dónde está?